สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวทางตัวเลขครับผมพบพ้อกับผมกะคือเก่าเหมือนเดิมครับผมถ้าพบพ้อกับผมแล้วก็ต้องมีแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง FC แน่นอนครับผมสำหรับมื้อนี้ ตัวแอดเองนะครับก็อยู่กับ คุณตาเลี้ยงหลานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลางโค้งหรือว่าโค้งสุดท้ายก็ถือว่าได้นะครับ หลังจากที่คุณตาเลี้ยงหลานเนี่ย นะครับ ตำนี้ตำก้อยอีหลีหมายถึงว่าโค้งแรกเนาะต่องวดอะล่ะเพิ่นกับฝันนะครับ เฮาได้ทายทำคลิปเพิ่นมาจักรอบไปนี่
รอบนึง
รอบหนึงเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแอดก็สิมาเว้าเรียบเรียงความฝันตั้งแต่ต่องวดมาจนฮอด ฝันสุดท้ายนี่ล่ะเพิ่นอาจสิบ่ฝันสุขึ้นดอกก็สิมีขึ้นจำได้แน่จำบ่ได้แน่แต่ว่าก็จับใจความเอาตั้งแต่ขึ้นที่เป็นแต่เป็นตัวเลขวันเถาะเอาตามนี้ตามก้อยดีเนาะต่องวดเฮาฝันว่าจังไดคุณตา
ตอนแรกก็ฝันว่า เป็นไข้ ได้ไปรักษาตัวอยู่ไกลเติบอยู่ ทางไกลไกล
เป็นไข้ ก็เลยไปรักษาโตเนาะที่ชื่อได้นะ
แล้วไปรักษามีหมอมารักษามีหมอประจำตัวอยู่กับพยาบาลมาเริ่ม
หมอสองหมอ
หมอสองหมอ แล้วก็มีพยานผู้ไม่มีพยาบาลผู้หนึ่ง
มีพยาบาลผู้หนึ่ง มารักษาน่ะ
รักษา
เนาะมารักษาคุณตาเนี่ย
เขาได้ถามว่า เป็นหยังคือได้มารักษาไก่แท้โอ้ยบ้านพี่น้อง
โอ
ได้บอกว่าบ้านพี่น้อง
้ บางที่ไปรักษาเนี่ยเป็นบ้านพี่น้องก็เลยได้ไปรักษาอยู่หัน
เป็นบ้านพี่น้อง
วันต่อไป
แม่น
ก็เลย ฝันนั่นนี่เฮาตีอีหยังไว้แน่
ฝันนั่นก็เลยไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่น
โอ้ฝันนั่นไปเบิ่งบ้านเลขที่เพื่อนเนาะ
บ้านเลขที่เพิ่นบ้านที่เฮาไปรักษาตัวอยู่หั่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่บัดนี้
132
132
บ้านเลขที่เพิ่นนี่
บ่
นี่ล่ะ
132
แม่น
เอาตัวนี้เป็นเลขเลยวันต่อไปคลิปแรกนะฮะว่าไว้เอาตัวนี้กับ132เป็นตัวเลขไว้เลย
นั่นล่ะ
แม่นบ่
เป็นตั้งไว้
อันนี้ส่วนของคุณหมอสองคนนี่บ่ตีเป็นเลขบอกครับไอ้พยาบาลผู้หนึ่ง
ก็แล้วแต่ผู้สิตี เพราะว่าผู้ฝันนี่บ่ตี เพราะว่าเข้าฝันเกี่ยวกับบ้านเพิ่นเขาก็บ่เฮาบ่ตี
ก็เลยเอาเป็นบ้านเลขที่เขาไปรักษาตัวอย่างเดียว
แล้วแต่ผู้สิตี แม่น
เนาะ อากาศ ลองเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งว่า ผู้ใดเคยฝันลักษณะนี้แต่ว่าคุณหมอของคุณตาที่ฝันเนี่ยก็คือมีคุณหมอสองคนมีพยาบาลผู้หนึ่ง เนาะ แล้ววันนี้ คุณตาเลี้ยงหลานเนี่ยครับบ่ไปจับประเด็นตรงนั้นนะครับผมกับเพื่อนก็มาจับประเด็นตรงบ้านเลขที่อย่างเดียวบ้านเลขที่ก็คือ132
ก็ยังกังวลอยู่ว่ามันคือสิไป คือสิไปตรงกับของเขาแท้แต่วันแรกๆแต่เขาบ่ทันได้เป็นนายก
ของเขาของไผ่เดี๋ยวนี้
ของนายกนี่แล้ว
โอ้ของนายก โอ้ยว่านั้นเขาผู้ใด
คือเป็นของเขาแต่กังวลอยู่
เอาก็ว่าเป็นหยังทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้นายกคนที่31นั่นบ่
เนี่ยนั่นแหละเขาก็เลยเป็น32
ว่า โอ้เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้ก็ดีตัวเฮาก็ไปตรงกันคันออก
มันคือสิเป็นกังวลว่ามันคือสิเป็นเลขดังเขาแต่กันเนาะอย่ามันซื้อบ่ได้
เอาท่านดังไปเนาะเลขวันนี้อย่าลืมมาออกอยู่101เด้101นี่101นี่ก็มีคนซื้อไว้แล้ว เนาะ แล้วก็รหัส 101นี่เป็นอีหยังบัดเนาะ
ของเขาเนาะ ของเขา
น่ะเห็นว่าหลายอย่างหลายแนวอ่ะก็ค่อยพินิจพิจารณาไปเบื้องบัดนี้เฮาก็สิมาเว้า
เขาก็บ่มียุ่งเกี่ยวของเขาดอก
มาเว้าต่อในส่วนความฝันล่าสุดแต่หันมานี่ฝันจักรอบละฝันจักเที่ยละ
ว่า ฝันหลายนะมาตัวตอนไว้เสียงเบิ่งว่าได้ฝัน
เสียงเลขนี่บ่132นี่บ่
ว่าได้ศูนย์ให้เด็กน้อยบัด
หมายถึงเสียงเลข132นี่ บัดนี้ฝันว่า ศูนย์ให้เล็กน้อย
ศูนย์ให้เด็กน้อย
เล็กน้อยใหญ่บ่ได้ที่ศูนย์ให้
เด็กน้อยผู้หญิงนี่ เด็กน้อย ผู้หญิงครับป.3
ป.3 ป.3 อายุประมาณเท่าไหร่ล่ะ ฮะ
9 ปีวะ
ป.3 อายุประมาณ9 ปีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมว่าเลขมันมีรางมีบน เนาะฝันที่แรกอาจจะเป็นเลขบน
ฝันสุเทียเขาเทั้งบนเทั้งล่างแต่ว่าเฮาตีไปเฮาตีอย่าง
อันนี้ก็ที่คือกันก็ที่เขาทั้งบนทั้งล่างคือกัน
เขาเทั้งบนทั้งล่างนี่
ฝันแรกได้3ตัวเลยดิ บัดฝันนี่นะมันจะเป็น2 ตัวป่ะนี่
ฝันมันสิครับ มันสิเขาเทั้งบนทั้งล่างอยู่
ศูนย์มันมา
แต่ว่าจับถือฝันว่าศูนย์สิขามันถิ่มบ่ได้กันว่าบ่ผิดกฎหมายขาถิ่มบ่นี่
ศูนย์ให้เล็กน้อย พูดน่ะ บาดนี้มันมีประเด็นให้คิดอยู่จังซี่
ไม่คอยหยิกเอา
เนาะ มีประเด็นให้คิดอยู่ว่า เด็กน้อยเห็นไหม
เด็กน้อย
เด็กน้อยไม่ยิ่ง
แม่น
อายุป.3 กับ 9 ปีนี่เด็กน้อยไม่ยิ่งอายุป.3
อยู่ป .3 9 ปี
กับ9 ปีเห็นไหมเด็กน้อยไม่ยิ่งสิตีเป็นหยัง
แม่น
ตีเป็น 1บ่
เด็กน้อยบ่1กับ2เด็กน้อย
เด็กน้อยบ่1กับ2มันวะ
พวกนี้ล่ะ
แล้วอายุเขาเนี่ยอยู่ป.3 นี่ก็อย่าลืมนี่อยู่ป.3
อยู่ป.3 นี่
เนี่ย3มาแล้วที่31อีกแล้ว
กับบ่รู้กันละ
1331อีกแล้ว แล้ววันนี้9 ปีนี่เด้ ผู้ฝันนี่ไล่ใส่วะ
9 ปีนี่ผู้ฝัน
ผู้ฝันศูนย์ใส่บ่ว่ายกำลังสิครบ
ศูนย์ล่ะเนาะ
นะ
ศูนย์
ศูนย์ไล่ใส่น้ำบ่
ศูนย์
ว่ากำลังสิครบ10 ตัวเลยดิ
<laughs>
<laughs> ไล่สู้อ่านอะไรกำลังสิครบ10 ตัว
แยกแยะเอาแยกแยะเอา แต่ว่าผู้ฝันนี่ยังแยกแยะบ่ถือกันเพราะว่ามันเป็นหลายแห่งฝันไปหลายแห่งหลายงวดหลาย แห่ง ยังก็เพิ่นว่าลองปัญญาเฮาไปเรื่อย
บ่ แห่งมุนมีสีไฟ บ้านข่อยเอิ้นมุนมีสีไฟ
ลองปัญญาเฮาไปเรื่อย เขายังว่าลูกหลานปึกจะให้หลายตัวหลายคือเขา
เออ
งวดก่อนให้ตรงๆ
บ่แน่ดิจ่อมือจ่อเวียนมาเพิ่นอาจสิมาเน้นย้ำคือจังงวดก่อนเห็นบ่
ก็ งวดก่อนมาเน้นย้ำอยู่
งวดก่อนเพิ่นมาพยายามมาเน้นย้ำแต่ว่าเฮาก็เอาบ่เป็น
เออ
เนาะ
มาฝันโค้งสุดท้ายยังว่าเฮาปึกอยู่ <laughs> มึงคือปึกแต่ว่าซั่น
แต่ว่ารู้สึกว่าไฟไหม้หม้อคือจังได
แม่นคิวๆนี่ เขากลัวบ่
บ่กินคือไฟไหม้หม้อบ่คือจังได บ่เลขที่ออก 00ซะบ่
กลัว
เลขไฟไหม้หม้อ บ่ เอ้าหม้อก็กลมมันก็ศูนย์เด้ไม่มันใหม่แล้วมันเบิดซุแนวแล้วก็ศูนย์คือเก่า00
แล้วแต่ผู้สิตีหรอก
บาดนี้ในส่วนฝันนี่เนาะ ส่วนคุณตาเองมีความคิดเห็นว่าจังไดสิตีจังไดส่วนคุณตาได้เอาส่วนคุณตานี่ผมก็เว้าไล่ไปซื่อดอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ จักโตเลขซื่อๆดอก
ตัวเลขนี่เน้นนะคือสิ32นั่นล่ะ เน้นมัน
เอ้า ศูนย์นี่สิเป็น32ได้จังไดศูนย์ให้เด็กน้อย
บ่อันตัวเก่าเด้
เออโอ
ตัวที่ฝันเก่าตัวที่ฝันว่า
้ ก็คือ132นี่แหละ
นี่
บ่เอาฟันนี่ไหม
ฝันตัวล่าสุดนี่
ฟันล่าสุดนี่
สิ เป็นจังได๋ คัน6น้ำ6ตี6ได้อยู่
ตีผู้ฝันนี่6
60
60เอาอีหยังอีก
นั่นเขาสิเป็น2บ่
609บ่หรือที่602เล็กน้อยหรือที่601โอ้01บ่แม่นดอก
บ่แม่นบ่มา
อาจจะเป็นไปได้ดิจังหวัดร้อยเอ็ดดิเรียกเขาออก
01บ่ เดี๋ยววาง
เด็กน้อยเนาะแต่ว่าเด็กน้อยซ้ำนั้นมันตีเป็น1บ่ได้แล้วมันอาจจะเป็น2หรือเป็น3
เป็น 2เด็กน้อยรุ่นนั้นตี
เป็น2หรือเป็น 3อาตีเป็น3ซ้ำมันอยู่ป.3แล้วล่ะ
ป .3ตีเป็นป.3ติ
เนาะ
แต่ละแต่
603รถ เนาะ
จังซั่นก็ได้
13เขาดัง1331เขาดังมันสิมาออก03เรา
ว่าเนี่ยแล้วมันสิลบลงมาก็
บ่อยากว่านั่นแหละ มันสิ
เป็นบ่มันลบอันลบ8มาเฮาบ่เหลืออยู่7
ลบ นั่นเห็นว่ามันก็ยังลบ
ลบ8มา
นี่ล่ะลบ สังเกตว่าเลขคุณตาเวลาลบนี่เนาะลบสิลบลดลง
ลบตัวหนึ่งลบลงบ่ขึ้น
ลบลงบ่มีลบขึ้นนี่ล่ะมองเฮาสังเกตได้ยังไงมองเฮาพิจารณาซ่อมเบิ่งแล้วนะ
มันสิลบลง
ลบลงเพราะฉะนั้นมัน132นั่นว่า
รถ เคยรถตัวหน้าบ่รถตัวหลัง
มันก็ คันเฮามาตัดแล้วมันจะเป็นในลักษณะนั้นอาจจะลด
แต่ว่า
อาจจะลดลงเป็นศูนย์ก็ได้จริงๆนะ
ก็เขาให้ปัญหามาเฮาก็ให้ปัญหา เขาเจ้าไปคือกัน
บัดนี้ในส่วนของคุณตาบัดนี้ก็วินิจฉัยแล้วเรียบร้อยก็น่าจะเป็น603เนาะเอาของสันเนาะ
อาจจะเป็นไปได้
เน้นอะไรเน้น 32บ่
603เนาะ
แต่อันนี้เนี่ยคือ32ล่ะ
603บ่
เที่ยวแรกก็32บัดนี้เที่ยวนี้ตีเป็น632แต่ว่า FC เพิ่นสิมี
นี่หนึ่งว่ะ
หกหยังจ้ะ
ความคิดเห็นจังไดเนาะก็ให้ FC ใส่
603
ให้ไปเสี่ยงเบิ่ง
ดุลพินิจเอา
แต่ หมู่นี่เสี่ยงเบิ่งแล้วนี่มันก็ไปแนวใหม่คือเป็นกัน
แห้งฝันไปนาเทก
มันหลายขึ้นมันก็ฝันไปเรื่อยเนาะคนมันบ่ว่ามันฝันทุกคืนล่ะคน
มันฝันแต่ว่าเคลื่อนไหนที่จำได้จำไม่ได้เท่านั้น
ฝันทุกคืนแต่ว่าสิเป็นเลขบ่เป็นเลข คันบ่เป็นเลขเขาจำบ่ได้ดอก
<coughs>
โอ้ยแม่งคือหลาย
ตื่นขึ้นมามันสิบ่จำหยังมันสิเลื่อนไปเลย
FC ก็ใส่ดุลพินิจเด้อพี่น้องครับผมFC แฟนช่องเอาจังไหนก็ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้เนี่ยหกกมาแต่ทำสัญญาเมื่อนี้ก็ได้
แต่ว่าหนึ่งสิมาอยู่ดิ
ชุด ฮะ
หนึ่งสิมาอยู่ดิ
หนึ่งแน่หนึ่งมาเขาก็มีแล้วเด้
นั่นแหละ
132นี่เด้
หนึ่งสองอ่ะงาม
กันหนึ่งมา ให้เพื่อนจับเอานะให้เพื่อนพินิจพิจารณาเอา
เอาโซ่ท่านผู้ชมเนี่ยบัดนี้10
เนาะ
นาทีแล้วบัด
อ่ะ เอาสุดท้ายครับผมเอาแคปจอไว้ครับพ่อพี่น้องครับผมฝากไว้น้ำแนวสำหรับสำนักงานซุปเปอร์พีลำซิ่งเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐาน ต้องการมหรสพครอบงานไป ซอยการซอยงานนะครับในงานอีหยังก็แล้วแต่บุญเขากี้บุญแจกเขาบุญอีหยังก็แล้วแต่มหรสพครอบงานเอื้อนใส่เอื้อนซอยลูกหลานได้เอื้อนใส่เอื้อนซอย แอดมินได้นะครับก็คือเป็นสำนักงานแล้วก็ มีเวทีเครื่องเสียงมีหมอร้องหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยไปซอยการซอยงานพ่อพี่น้อง ในราคากันเองแล้วก็
ขึ้นบ้านใหม่ก็ไปได้
ไปขึ้นบ้านไหมขึ้นบ้านเก่าไปเบิด ว่าแต่จ้างวันต่อไป
จะไปขึ้นกับบ้านเก่าที่พาฟัง
เข้าไปซอยกัน ในราคาเป็นกันเองมีเงินเท่าไหร่กะโทรมาคุยกันได้ครับผม โทรเว้าโทรคุยกันได้จังมือนี่กะไปทำสัญญามาเพิ่นบอกว่าเอาเต็มที่เลยเด้อน้อง
ให้นะ
เอาเต็มที่เลยมีเท่าไหร่อัดให้เต็มที่เลยเอาแบบกระจกร้าวเลย กระจกเฮือน ล้อๆข้างนี่แตกร้าว กะยาเดี๋ยวเจ้าภาพรับผิดชอบว่าสั่นจัดไปครับพ่อพี่น้องครับผมความดังอยู่กับเฮาจัดให้เต็มที่อ่ะโอเค ให้โชคให้มันสุขูทุกคนครับโชคดีไม่ใช่สุขูทุกคนสำหรับงวดวันที่เท่าไหร่นี่
1 กย
1 กย
ยา
2567
หนึ่งกันยุง
1ยากันยุงกย15โอเคครับโชคมันสุขูทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ